ตัวตัวทำอะไร
ฮะ
ตัวเองทำอะไร
จะล้างหน้าจะฟอกสบู่ไง
เหรอ
อืม
สบู่อะไรอ่ะ
นี่ไง
สบู่มะนาวเร่งเร่งผิวขาวใช่ไหม เคยเห็นสบู่ระเบิดขี้ไคล ยิ่งถูยิ่งขาวไหนใช้ดูสิ
คืออะไรอันนี้จะโฆษณาเลยใช่ไหม
<laughs> ลองใช้ดูก่อน
นี่ไงสบู่ก้อนเล็กๆใช้ดีมากนะ
หอมเปล่า
ยังไม่ทันจะใช้เลยรู้ได้ไงว่าหอม
ก็ก็ลองสิอ่ะลอง
หอม ฟองเยอะมาก
ยังไม่ทันจะฟอกเลย
ก็ฟองเยอะไว้แล้วไง อืม ข้าวยัง
โอ้โห ขี้ไข่หลุดเป็นกองเลย
ขี้ใครอ่ะ
ขี้แค่นั่นแหละ
โอ้ ถือว่าใช้ดีนะ
โอ้โห
ไม่คิดว่าสบู่ก้อนเดียวใช้สระผมก็ได้เลยนะโอ้โหดู ถ้าใครใช้นี่ว่าคุ้มนะใช้ยัดใส่ยันหัวเลย
อืม อืม
Okay.
ถ้ามันดีขนาดนี้ก็ใช้แปรงฟันไปด้วยเลย อืม
อันนั้นก็จะโฆษณาเกินไปแล้วมั้ง อืมโอเคนะ
โอ้โหดีขนาดนี้
นี่ไง สบู่ของเขาดีจริงๆ ใช้ดีใช้ทน ใช้นานด้วย ฟอกยันหน้าสระยันหัว
แปรงฟันด้วยเปล่า
โอ้ยพอแล้วมั้ง จะโฆษณาเกินไปแล้วมั้ง